มีชีวิตก็เปลืองค่ากินค่าอยู่จนสร้างภาระหนักหนาแล้ว ตอนที่บางสิ่งในตัวของข้ามันเริ่มเปลี่ยนไป อุเม เจ้าคือความภาคภูมิใจของข้า ตอนนั้นข้าไม่อยู่ด้วย พอกลับมาจากทำงาน ตัวเจ้าก็ไหม้จนเกรียมไปทั้งตัวแล้ว อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าเอาตัวน้องไปจากข้า ไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตข้าแท้ๆยังจะคิดมาเอาอะไรไปอีก
บังอาจมากนะที่กล้ามาตัดหัวข้าได้ อย่าคิดว่าจะรอดไปได้เชียวนะ พี่คะช่วยด้วย
ถึงจะร้องงอแงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ หัวตัวเองก็ติดเอาเองได้นี่เหรอเจ้าเนี่ยคิดอะไรตามชาวบ้านไม่ค่อยทันเลยนะ โอ้ยจริงด้วยจริงด้วยนะ แบบนั้นก็ให้อภัยไม่ได้แล้วล่ะ น้องสาวฉลาดน้อยที่น่าเอ็นดูของข้ากำลังพยายามอย่างสุดชีวิตตั้งขนาดนี้แท้ๆเชียว เจ้าเนี่ยดีจังนะ หน้าตาก็ดี ผิวก็ดี เรียบเนียนไร้ปานไร้จุดด่างหรือแผลเป็นอะไรทั้งนั้น กล้ามเนื้อก็แน่นดีนะ พอดีข้างคุณเนื้อไม่ขึ้นซะด้วย แถมในตัวสูงใหญ่ดีจัง ส่วนสูงของเจ้าน่าจะเกินหกซาคุได้สบายสบาย ตัวใหญ่ขนาดนี้คงเป็นที่โจษจันในหมู่สาวๆเลยสิท่า เจ้าน่าริษยาน่าริษยาเหลือเกิน คนอย่างเจ้าน่าจะตายไปซะได้ก็ดี ตายอย่างเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสไปเลย โดนถลกเนื้อเฉือนหนังทั้งเป็นหรือโดนคว้าเครื่องในทั้งเป็นก็ได้ แล้วจากนั้นก็ใจ
ก็แน่อยู่แล้วเพราะฉันมันชายหนุ่มเจ้าสำราญผู้หล่อเท่อย่างอลังการนี่นะ ไม่งั้นไม่มีเมียตั้งสามคนหรอก
นี่เจ้ามีเมียตั้งสามคนเลยเหรอคิดจะหยามกันได้ยังไงไอ้ยังไง อภัยให้ไม่ได้แล้ว มนต์อสูรโลหิต เขียวโลหิตสาเกิดเซน ข้าไม่ให้หนีได้หรอกนะ มนต์อสูรโลหิต ลูกบาศก์อสูรสังหาร อะไรกัน นี่เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เจ้านี่มันดวงแข็งซะเหลือเกิน แต่ว่านอกจากดวงแข็งแล้วเจ้าก็ไม่มีดีอะไรอีกเลย ช่างน่าสมเพชซะจริงๆ อ้าวว่าไง ตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง รอดชีวิตมาด้วยสารรูปดูไม่ได้แบบนี้เนี่ย น้องสาวสุดแกร่งที่พึ่งพาสุดท้ายก็ใช้พลังกายไปจนเกลี้ยงหมดตัวแล้วนะ นี่ไอ้หนอนแมลง ไอ้หน้าโง่ ขลาดเขลาเบาปัญญาไร้ค่าไร้ประโยชน์ เกิดมามีความหมายอะไรบ้างไหมเนี่ยเจ้านะ ว่ายังไงล่ะ แน่จริงก็ใช้ร่างกายมนุษย์ที่แสนจะปวกเปียกอ่อนแอสะบักสะบอมไร้กำลังของเจ้าตัดหัวข้าให้ได้สิ เอาจัดมา เข้ามาเลย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบู